เราไม่ลอยคว้างอยู่ในมหาสมุทร เรามีที่เกาะมีที่พึ่ง แค่นั้นก็ ชีวิตของเราถ้าเรามีที่เกาะได้มันก็ ไม่เป็นอาหารเต่าและปลาแล้ว เรามีที่เกาะได้ เราเกาะอยู่กับคำว่า คำบริกรรม หรือเราเกาะอยู่กับการพิจารณา หรือเราเพ่งอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง นั่นเรียกว่าเราเกาะ เราเกาะอะไรติดเราก็เอา บางครั้งเวลาเราอยากจะทำความสงบคือการใช้คำบริกรรม แต่มันไม่ต้องการที่จะใช้คำบริกรรมมันต้องการอยากจะวางคำบริกรรม เราก็ว่าไปตามเหตุการณ์ตรงนั้น มันต้องการจะวางก็วางเลย มันต้องการจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างก็ทิ้งไปเลย ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะตาย ความรู้ยังมีอยู่ อย่างคนที่กำหนดลมหายใจก็เหมือนกัน กลัวว่าลมหายใจมันหยาบ พอลมหายใจมันเปลี่ยนไปเป็นละเอียด หรือไม่มีลมหายใจไปกลัวว่ามันจะตาย สติกับปัญญาเราต้องมาทันมัน มาทันยังไงก็เรานอนหลับเรารู้จักไหมว่ามีลมหายใจอยู่ไม่เห็นมันตาย อันนี้เรามีความรู้อยู่มันจะตายได้ยังไง พอเวลามีสติกับปัญญามา มีปัญญามาทันมัน เราใช้คำบริกรรม พุทโธพุทโธมันสบายมันจะวางไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้ความรู้สึก ทางร่างกายมันจะหมดไป มันเหลือแต่ความรู้สึกทางใจ เมื่อมันเหลือแต่ความรู้สึกทางใจก็คือเหลือความรู้สึกทางใจแค่นั้น ไม่ต้องไปสนใจ มันจะเหลืออะไรก็เหลือของที่มันมีอยู่นั่น ความรู้ยังมีอยู่มันไม่ตาย อย่างเรานอนหลับ มันมีความรู้ที่ไหนก็ไม่เห็นมันตาย ก็นอนกันมาไม่รู้กี่ฟ้ากี่ปีมาตามลำดับ มันก็ยังไม่ตาย ฉะนั้นเวลาเรานั่งสมาธิภาวนามันจะตายได้ยังไง หรือเวลาเราเดินโยมกรมมันจะตายได้ยังไงมันตายไม่ได้มันไม่ตาย เมื่อมันไม่ตายเราก็กำหนดลงไปไว้ มันจะวางคำบริกรรมก็วางก็วาง เมื่อมันอิ่มเต็มที่แล้วเหมือนกับเราทานอาหาร เมื่อมันอิ่มแล้วเราก็หยุด อิ่มในคำบริกรรมอิ่มในการพิจารณา อิ่มในการเพ่ง มันก็จะวางถ้าทำให้มันอิ่มซะก่อน ถ้ามันยังไม่อิ่มก็คือมันหิว เมื่อมันหิวมันก็คือตั้งมั่นไม่ได้ ถ้ามันตั้งมั่นได้ มันก็ไม่หิว ฉะนั้นวิธีการคิด ขบวนการคิด หลักง่ายอย่าไปทำให้มันยาก หลักมันจริงๆเป็นเรื่องง่ายๆไม่ยาก หลักมันจริงๆเป็นเรื่องไม่ยาก เราทำโกฏฐานอันใดอันหนึ่ง แก้ความสงสัยได้ทั้งหมด ก็คือเราแก้ความสงสัยได้ทั้งหมดแล้วก็แก้ความสงสัยได้ทั้งหมดแล้วก็คือแล้ว ไม่ต้องไปสงสัยอะไรมันอีก ทำโกฏฐานอันใดอันหนึ่ง อย่างเราบริกรรมก็คือเป็นโกฏฐานในคำบริกรรมหรือเราพิจารณา ไตรลักษณ์หรือพิจารณา สมุททุกข์ หรือพิจารณาสมุทัย หรือเราจะเดินมรรค ทำให้มากเจริญให้ยิ่ง นิโรธความดับทุกข์มันเกิดขึ้นมาเองของมัน ไม่ต้องไป ทำอะไรมันมันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติของมัน เหมือนกับฝนตก เมื่อมันตกได้ที่ของมันแล้วน้ำมันก็ไหลของมันเอง ไม่เห็นนะมันไหลอยู่ แต่พอฝนหยุดไป 2-3 วันก็น้ำก็แห้งไป ก็เพราะฝนไม่ตกมันถึงได้แห้ง ก็มีอยู่แค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะมันก็เป็นธรรมชาติของมันนั่น ธรรมะคือความเป็นธรรมชาติอันนี้ก็เหมือนกัน ในภาคปฏิบัติก็คือธรรมะเป็นของธรรมชาติ มารู้เรื่องของธรรมชาติแล้วก็จบ จบก็จบ ไม่สงสัยก็คือไม่สงสัยแค่นั้น เมื่อเราไม่สงสัยแล้วเรายังจะมาสงสัยมันอีกอยู่ทำอะไรเพื่อประโยชน์อะไร ก็เมื่อเรากินอิ่มแล้วเราจะมากินมันทำไม รอไว้เวลาหลังก่อนถึงมากิน ถ้ามันหิวแล้วจึงมากินถ้ากินอิ่มแล้วจะกินเข้าไปอีกกินเข้าไปอีกก็เดี๋ยวก็ท้องแตก เหมือนกับพระที่อดอาหารอยู่ที่ทางอีสาน เณรอดอาหารไป15 วัน พอวันที่16นี้จะฉัน วันที่15นี่ก็เดินกวาดลานวัดลานวัดอ้าวไปเจอขนุนต้นขนุน ลูกขนุนลูกใหญ่ ลูกยาวตั้งศอกกว่าแบกมา มันสุกเต็มที่แล้วมันก็มาทำเลย มาชำแหละขนุนก็บอกว่าทำครึ่งเดียวก็พอนี่มันจะไปฉันหมดหรือพระ10 กว่าองค์มันฉันไม่หมดหรอกตั้ง6 ถาดตั้ง3 ถาดแล้วนี่ เณรบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะกิน3 ถาดพระฉันไปหมดไป2 ถาด พระเอาหมดไป2 ถาด เณรก็เลยเอาถาด ตั้ง6 ถาดไป ทำยังไง เณรก็เรามาวางรอบตัวไว้ พระ10 กว่าองค์เอาหมดไป2 ถาด เณรก็ฉัน ฉันไปฉันไปฉันไปหมดไปถาดหนึ่งองค์เดียว พอกำลังวัดก้มจะเอาถาดที่2มาใส่อีก ได้ยินเสียงท้องแตกดังปุ๊บ นั่น ท้องผมแตกแล้วครับ ล้มลงก็ตายเลย ไม่ได้ไปโรงพยาบาลไปที่ไหนเลยหมดลมอยู่ตรงนั้นเลย บอกว่าท้องผมแตกแล้วครับได้แค่นั้น หมด ก็มันอิ่มแล้วก็ยังไม่ยอมหยุด พระเขาก็บอกว่าถ้ากินหมดถาดนั้นมันก็เดี๋ยวก็ท้องแตกแตกก็แตกมันหิวมันอยาก ตายก็ตายตายก็ตายจริงๆนั่น มันจะไปยากอะไรไม่ได้ยาก ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติเราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเรา อย่าสร้างความสงสัยขึ้นมาในตัวของเราเอง อย่าสร้างปัญหากับการปฏิบัติในตัวของเราเอง จริงๆแล้วเรารู้อยู่เราเข้าใจอยู่ แต่มาแกล้งว่าอย่างโน้นว่าอย่างนี้ จริงๆเราเห็นอยู่ทุกข์ก็เห็นอยู่ สมุทัยก็เห็นอยู่มรรคก็เห็นอยู่นิโรธก็เห็นอยู่ รู้อยู่เราเคยทำได้อยู่แต่เราพยายามแกล้งสงสัยกับมัน แกล้งสงสัยกับไตรลักษณ์แกล้งสงสัยกับอริยสัจ ก็ไม่ไปไหนน่ะคือไม่พยายามสร้างความสงสัยขึ้นมาในตัวเองจะทำงานต่อไปก็ไม่เอา ก็มาสร้างปัญหาให้ตัวเองอยู่อย่างนั้น มันก็เลยตกอยู่ในที่นั่งลำบากอยู่ตลอดเวลา ไม่เป็นไปกับมรรคไม่เป็นไปกับอริยสัจ ก็ดูที่เณรบัณฑิตสามเณรเขาหมดความสงสัยในกรรมฐาน จิตเขาก็ตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค พอตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคก็พร้อมที่จะทำลายอาสวะกิเลส เขาก็ทำลายอาสวะกิเลสในขณะที่โกนหัวอยู่ โกนหัวในข้างเดียวพอข้างที่สองเริ่มโกนข้างที่สองก็ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาแล้ว แล้วเขาก็ไม่สงสัยอีก ที่เรียกว่าบัณฑิตสามเณร แต่เราไม่ใช่ เราจะพยายามสร้างความสงสัยกับตัวเอง สงสัยธรรมดานี่มันยังไม่เท่าไหร่ มันกลายเป็นวิเขกังขาหนักเข้าไปอีก เขาเรียกว่าวิเขกังขา สร้างปัญหาให้ตัวเองยุ่งยากอยู่ตลอดทั้งปีทั้งชาติ ในภาคปฏิบัติ อะไรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติของมัน อะไรจะตั้งอยู่อะไรจะดับไปก็เป็นดับไปตามธรรมชาติของมัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา โลกทั้งโลกมันก็เป็นไปอยู่อย่างนี้ ถึงได้มีกัป มีชื่อของกัปแต่ละกัปแต่ละกัปมันก็มีชื่อของมัน อย่างตอนนี้เป็นภัทรกัป และต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นสุญญกัป สุญญกัปก็คือ เป็น เตโชกัปวายโยกัปอาโปกัป แล้วก็เป็นสุญญกัป เตโชกัปก็คือเป็นไฟทั้งโลก วายโยกัปก็คือมีแต่ลมพัดอยู่ทั้ง ทั่วแผ่นดิน เรียกว่าวายโยกัป อาโปกัปก็คือมีฝนตกน้ำท่วม ก็จะมีแต่น้ำท่วมอยู่ นี่ตอนนี้สัตว์น้ำมาเกิดก่อนสัตว์บก พวกวิญญาณต่างๆก็จะมาเกิด น้ำท่วมอยู่หนึ่งกัป เสร็จแล้วก็จะมีปฐวีกัป ดินน้ำแห้งลงมีดินโผล่ขึ้นมา พอมีดินโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีสัตว์บกมาเกิด พอสัตว์บกมาเกิดก็มีมนุษย์มีอะไรมาเกิด แต่ ไม่มีผู้เจ้า เรียกว่าสุญญกัป ถึงแม้จะมีคนเกิดขึ้นมาก็จริงอยู่แต่ ไม่มีธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า ก็อยู่เป็นสุญญกัปก็คืออยู่ตามเป็นพวกฤาษีชีไพร อย่างมากก็มีพระปัจเจกกับพุทธเจ้ามาเกิด ไม่มีผู้เจ้า ถ้าไม่มีผู้เจ้านี่เรียกว่าสุญญกัป ตอนที่มีผู้เจ้าอยู่เรียกว่าภัทรกัปอย่างกัปปัจจุบันนี้มีภัทรกัปคือมีผู้เจ้าตรัสรู้ถึง5 องค์ในกัปนี้ นั้นเราไม่ต้องสงสัย กัปมันก็เป็นเรื่องของมันอยู่อย่างนี้ อยู่ตามอายุไขของแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ก็เป็นไปตามอายุไขของสัตว์โลกเป็นไปตามอายุไขของ ธรรมชาติ อย่างเตโชกัปก็คือเป็นไฟ หลังจากพระเจ้าปรินิพพาน พระพุทธเจ้าศรีอริยเมตไตรปรินิพพานแล้วนี่ ประกาศปรินิพพานพร้อมกันไม่มีใครทำศพใคร พอปรินิพพานพร้อมกันหมด เสร็จแล้วก็เกิดเตโชกัปเลย มีไฟไหม้ขึ้นมาเลย เรียกว่าเตโชกัป คือมันสิ้นสุดกัป แล้วก็จะเป็นเตโชกัป ไฟไหม้อยู่อีกหนึ่งกัป เสร็จแล้วก็มีลมพัดไฟดับ ไฟดับแล้วก็มีฝนตกน้ำท่วม เตโชกัปวายโยกัปอาโปกัป แล้วก็จะมี น้ำแห้งลงเรียกว่าปฐวีกัป มีมนุษย์เกิดมีสัตว์บกเกิด นี่เป็นเรื่องของธรรมดาของสัตว์โลกเป็นอยู่อย่างนี้ แล้วก็เป็นสุญญกัป ไม่มีผู้เจ้ามีพระเกศปัจเจกกับผู้เจ้ามีคนสร้างบารมีก็มี ในสมัยที่มีพระปัจเจกกับผู้เจ้าก็มีเขาคัทมาศเกิดขึ้น มีสะบกกรณีเกิดขึ้น มีเขาคัทมาศแล้วก็มีพระปัจเจก